อันนี้ก็จะเป็นทางน่าจะลงไปสะพานกระจกเนาะ อันนี้ข้างบนเราจะไปไหว้ข้างบนกันนะคะ นี่อีกฟากหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปข้างบนค่ะ ว้าว Amazing มาก <laughs> สายเดินเขามาได้เลยนะคะ สายเดินเขา <laughs> จะบอกว่าไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ว่าทางมันจะ ทางมันลาด <laughs> ไปค่ะ <laughs> ไปต่อค่ะ น่าจะสวยค่ะ ข้างบนนั้น น่าจะสวย นี่เลยเพื่อนๆ ไม่ไหวแล้วให้พ่ออุ้มๆแล้วครับ <laughs> ม่อนชอบปีนเขาค่ะ แล้วม่อนชอบกวาดบันไดเดี๋ยวที่หลังจะต้องถือไม้กวาดมาให้กวาดด้วยค่ะ จะได้บุญ <laughs> จะได้บุญกว่าเดิม นี่เลยเพื่อนๆ ทางมันก็จะจะตรงขึ้นไปเลยค่ะ ทางมันจะตรง ส่วนทางที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้ลาดชันมากค่ะ เด็กน้อยเหนื่อยวันทามิตุระโต อาหังวันทามิทัทิวาดามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆปูชีมิเราจะสวดคาถา มหาจักรพรรดิ ก่อนขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูทางค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูทางนะคะเพื่อนๆ ว้าวแล้วทุกคนจะร้องว่า Amazing มาก อยากให้เพื่อนๆมาดูค่ะ ระหว่างทางเราก็จะสวดมหา จักรพรรดิไปด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ เสียดายกล้องเรามาซูมได้ไม่ไกลค่ะ นี่ชัน ชันนิดนึงค่ะ สำหรับนักเดินเขาก็ น่าจะจิบจิบค่ะ <laughs> แต่วันนี้แม่วันวันก็หอบกินเลยค่ะ ไป เดี๋ยวจะไปสวด บทมหาจักรพรรดิ ปรับภพปรับภูมิให้ ดวงวิญญาณแถวนี้ด้วยค่ะ ไปค่ะ มีน้องหมาด้วย <laughs> ได้อาหารมาเผื่อน้องหมาเลย นี่เลยค่ะข้างบน เริ่มจะหอบกินแล้วค่ะ มีน้องหมาด้วยน้องหมามาต้อนรับด้วยค่ะ น่าจะแบบก็เผาขยะ เนาะ เลย เหนื่อยละ นี่ค่ะข้างบน พอดูมันด้วยนะมันอันตรายมาก ก็จะมีโบสถ์นะคะ มีโบสถ์ นี่นะคะเดี๋ยวดูทางขึ้นอีกรอบหนึ่งค่ะ โน่นเลยทางขึ้นของเรามีน้องหมาเฝ้าอยู่สองตัวจ้า อันนี้ข้างบนนะคะ มีคาถาบูชาหลวงพ่อโสธร นี่ก็จะมีโบสถ์เดี๋ยวให้เดินดูรอบๆโบสถ์ก่อนค่ะ ทุกคนวิวสวยมาก
ไอ้คนตามเหนื่อย วิ่งไปอย่างเดียวเลยถอดรองเท้าก่อน
อารมณ์ดีไปไปไหว้พระก่อนไป เดี๋ยวแม่จะพาเดินดูรอบโบสถ์ก่อน
ถอดรองเท้าก่อนครับ
อันนี้วิวรอบโบสถ์ โอ้ยมีทางลงด้วย เดี๋ยวดูทางลงกันค่ะ โอ้ โหชันจังเลยค่ะ
ตั้งนะโม
ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้มีบันไดลูก คนนี้ชอบชอบปีนเขาอุ้ยเป็นโบสถ์มหาอุดนี่ว่าพ่อ โบสถ์มหาอุด ไปม่อนไปไหว้พระเดี๋ยวนี้เลย เป็นโบสถ์มหาอุดค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะสาย สายมู สาย พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีครูบาอาจารย์ต้องมาที่นี่นะคะ ตรงนี้ก็มีทางลงค่ะ ตรงนี้ก็มีทางลงอีกนะคะเนี่ย พ่อในตรงนี้ก็มี
ก็นี่แหละทางขึ้นมาตรงนั้นนะ
เหรอ
เออ
ไหว้พระยังไปไหว้พระ นี่ค่ะ ถ้าไหววันหลังก็จะซื้อ
ตรงนี้มันจะเป็นบันไดล้วนเลย
ก็จะถือไม้กวาดมาด้วย มาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้พระ ทุกคน เห็นกันไหม จะบอกว่าเป็นเลขสิบเจ็ดกับเลขเจ็ดนะคะ น้องว่าเสียงดังไม่ได้ อันนี้เป็นโบสถ์มหาอุดนะคะ โบสถ์มหาอุดค่ะ ก็จะมีคาถาให้ไหว้